สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด คุณเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะคะว่ามีใครบางคนเขาคลั่งรักคุณมากๆนะคะ เขาแอบมองคุณมานานพอสมควรอยู่ในชีวิตของคุณได้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาคอยแอบส่องแอบตามดูแอบแบบ notice ทุกๆโมเมนต์ของคุณเลยอะนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณนะคะเจอแบบโดยที่เหมือนกับ ในชีวิตประจำวันน่ะนะคะ มันมีความที่ คุณสองคนน่ะได้เจอกันมาแล้ว ได้เจอกันมาก่อน เป็นคนในชีวิตของคุณไม่ได้เป็นคนใหม่นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุลมได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ลักษณะนิสัยของคนคนนี้เนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่มีความ balance ในตัวเองพอสมควร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหมกมุ่นกับเรื่องอะไรอ่ะ เขาจะแบบหมกมุ่นแบบเต็มที่มากๆอ่ะ ไม่มีอะไรที่สามารถฉุดรั้งเขาไว้ได้ และในตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เขาหมกมุ่นคือเรื่องของคุณนะคะ บางทีอ่ะเขา รู้ตลอดเลยนะ แบบเวลาคุณโพสต์อะไรหรือว่าคุณแบบแท็กอะไรใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบตามส่องตามดู คืออยากรู้ความเป็นไปของคุณมากๆ เขาอะพยายามที่จะเข้าหาคุณ มันอยู่ในความคิดของเขาตอนนี้มันเหมือนกับเขาพยายามทำความรู้จักคุณจากสิ่งที่คุณโพสต์ จาก เรื่องแบบสตอรี่อะไรของคุณน่ะนะคะ คือเขาพยายามศึกษาคุณจากตรงนั้น เขารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในการเข้าหาคุณ คือเขาต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่ชอบ แล้วเขาถึงจะเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนที่เขาคิดว่า เออ เขา เขารู้จักคุณมากพอแล้ว รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของคุณ รู้ว่าอะไรที่จะทำให้คุณแบบเข้ามาแล้วเหมือนให้ความสนใจเขาอะนะคะ ถามว่าเขามี intention ที่แย่ไหม เรามองว่าเขาไม่ได้มี intention ที่แย่นะคะ แต่มันเหมือนกับเขาบ้า บ้าคลั่งมากเกินไปนะคะ เขาออกแนวแบบ obsessed มากเกินไปในเรื่องของคุณ เขาชอบคุณมากๆอะ่ะ จนจนบางทีถ้าสมมติว่าคุณมารู้ในในมุมนี้ของเขา คุณอาจจะรู้สึกตกใจ คุณอาจจะรู้สึกกลัวได้นะคะ แต่ว่าจากไพ่แล้วอะ่ะ มันเหมือนกับคนคนนี้เขาก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เหมือนกับพอเวลาเราชอบอะเราก็พยายามที่จะแบบตามสืบตามดูตามให้รู้ว่าเอ้คนคนนี้มีแฟนแล้วหรือยังคนคนนี้มีเพื่อนแบบไหนบ้างชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขากำลังเป็นกังวล คือเขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือว่ามีแฟนมีคนที่คุณจริงจังด้วยอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เขากำลังแบบ อืม จะเข้ามาดีไหม หรือถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วเรามาเจอว่าเรามีแฟนแล้วจะทำยังไงดี เพราะเขาไม่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันต้องหักลง เขายังอยากที่จะแบบ มองคุณอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆอะนะคะ คนคนนี้ เราคิดว่ากับคนคนนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงเลยนะว่าถ้าสมมติว่าคุณสองคนได้เริ่มต้นคุยกันนะคะ ได้ทำความรู้จักกันน่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนากันต่อไปข้างหน้าได้นะ แต่ก็คงต้องพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความ healthy ก่อนเนาะ ก่อนที่จะสามารถพัฒนากันไปได้ แต่ว่าดูแล้วมีโอกาสสูงนะคะ กับคนคนนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ The Magic of the Coherent Earth นะคะ ตัวไพ่เนี่ยบอกเราเลยนะว่าตอนนี้มันมีความลับบางอย่างที่ตัวของคุณไม่คาดคิดนะว่ามันจะมีหรือว่ามันจะเกิดขึ้น นั่นก็เป็นเรื่องของการที่มีใครบางคนนะคะ เขาคอยแอบสืบแอบส่องเรื่องราวในชีวิตของคุณอยู่ ตัวคุณไม่ได้รับรู้ไม่ได้อะไรเลยอะเหมือนเรารู้สึกว่าคุณปล่อยจอยมากๆเลยกับชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า เออ ก็ ก็แฮปปี้ดี ก็เลยไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ ไม่ได้แอบสังเกตหรอกว่าจะมีใครแอบมองเราไหม จะมีใครที่แบบมากดไลค์ให้เราทุกโพสต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้สังเกตขนาดนั้น คุณสนใจแค่ว่า อุ้ยเนี่ยเพื่อนสนิทเราเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์แค่นั้นจบ คือคุณไม่ได้แบบ ไปโฟกัสอะไรมากมายกับคนอื่นๆ Separation ในอดีตเนี่ยคุณเจอกับความรักที่ต้องแยกทางกัน เจอกับความรักที่ไม่สมหวังมาเยอะมากๆ จนมันทำให้คุณตั้งกำแพงไว้สูงกับความรักนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีความรักที่มันเป็นความรักแบบ ที่ balance กันอะคือคุณอยากที่จะได้เจอกับใครบางคนที่ต้องการคุณเหมือนที่คุณต้องการเขานะคะ แล้วสิ่งนี้มันทำให้คุณค่อนข้างตั้งกฎเกณฑ์ไว้กับตัวเองค่อนข้างเยอะในเรื่องของความรัก คุณมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะที่คุณอยากที่จะเจอในตัวของ future partner นะคะ คุณอยากที่จะทำความรู้จักกับคนที่เข้ามาไปเรื่อยๆก่อน คุณยังไม่รีบที่จะตัดสินใจ เพราะว่าอดีตที่คุณเคยเจอมามันสอนคุณ ว่าอย่า รีบเร่งเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะผิดพลาดได้ Free yourself นะคะไพ่แนะนำนะว่าไพ่อยากเห็นคุณนะคะปลดปล่อยตัวเองนะจากเรื่องราวที่มันพันธนาการคุณไว้อยู่นะความเจ็บปวดในอดีตความหวาดกลัวที่คุณมีเกี่ยวกับความรักไพ่อยากให้คุณเปิดใจนะคะเอ่อบางทีคนที่เรากำลังรอคอยมาโดยตลอดอะเขาอยู่รอบๆตัวเราแต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยพยายามสร้างกำแพงกับตัวเองมันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นภาพตรงนั้นอย่างชัดเจนแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ตัวของคุณนะลดกำแพงลงคุณจะได้เห็นนะคะว่าเออมันมีคนหลายๆคนจริงๆที่เขาสนใจในตัวคุณแล้วก็อยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณ Playfulness นะคะ โห คนคนนี้ คนที่กำลังจะเข้ามาเรามองว่าจะเข้ามาจีบแบบที่ทำให้คุณอะรู้สึกได้เลยนะคะว่าอืมคนคนนี้อินกับความสัมพันธ์มากๆคนคนนี้เหมือนกับคลั่งไคล้หลงเรามากๆอะเหมือนกับเขาจะไม่ให้เวลาเราหายใจหายคอเลยอะจะพยายามคุยจะพยายามที่จะแบบมีเราในชีวิตมากๆอะเราจะได้เห็นความพยายามของคนคนนี้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำให้คุณใจอ่อนด้วยแหละเพราะว่ามันเหมือนกับ ด้วยความที่อย่างที่เราบอกอะคุณเป็นคนที่ถ้าสมมติคิดจะคบกับใครอะคุณอยากที่จะใช้เวลาในการศึกษากันไปก่อนแล้วคนคนนี้ด้วยความที่เขาชอบคุณมากๆ พอคุณให้โอกาสในการคุยกันอะเราคิดว่าเขายอมคุณนะเขายอมคุณทุกอย่างเลยแล้วมันจะกลายเป็นความรู้สึกในใจของคุณเองเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าแบบ เออเราสงสารเขาอะเราเห็นใจในความพยายามของเขาจากตอนแรกอะที่เราไม่อยากคุยกับเขาอะมันกลายเป็นว่าเราค่อยๆเปิดใจแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อะมันค่อยๆ build up ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยูนิคมากๆเลยนะคะ มีแต่คุณกับคนคุยอ่ะที่รู้กันอยู่สองคนนะ ถึงทำให้คุณเนี่ยสามารถอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ เพราะเรารู้สึกว่าการที่จะดีลกับคนคุยของคุณอ่ะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ คุณเนี่ยมีความอดทนสูงมากๆ แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับรับเขาได้ในทุกๆด้านของเขาอะไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือว่าด้านที่ร้ายนะคะ คุณมีความอดทนมากพอ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความตรงอยู่ในตัวสูงมากนะ คือถ้าชอบก็บอกชอบ ถ้าไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ เวลาคุณทำอะไร เวลาคุณพูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณพูดอะมันมันไม่โอเค เขาก็จะหยุด เขาจะเบรกคุณตรงนั้นเลย แล้วเขาจะบอกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ได้นะ เขาจะมีการแบบสั่งสอนคุณอะทำให้คุณรู้ว่า เอ้ย คนคนนี้ไม่ใช่คนในลักษณะที่จะมาตามใจคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วบางทีการกระทำของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกสับสนนะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย คือเขาก็เหมือนจะเย็นชากับคุณ บางทีก็ทำเหมือนไม่แคร์ไม่ใส่ใจความรู้สึกไม่อะไรกับคุณเลยนะคะ แต่พอถึงเวลาที่มันมีคนที่เข้ามาหาคุณหรือว่าเวลาที่มีคนเนี่ยเข้ามาคุยกับคุณ คนคนนี้จะแสดงด้านที่แบบหึงหวง จะแสดงด้านที่แบบไม่ happy ออกมาให้คุณเห็น ให้คุณแบบได้รับรู้เลยว่าเขาไม่ชอบเขาไม่พอใจนะ ที่มีคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณ จะมีการพูดจาประชดประชัน จะมีการใช้คำพูดอะที่ทำให้คุณสามารถรับรู้ได้นะคะว่า เฮ้ยหึงนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจะปล่อยก็ไม่ได้ปล่อยแบบเต็มร้อยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เขาอยากที่จะไปควบคุมชีวิตคุณก็ไม่ใช่ คนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาสามารถเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เขารู้นะว่าการกระทำของเขาหลายๆครั้งอ่ะมันทำให้คุณคิดมากนะคะ แต่มันเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะหยุดลักษณะนิสัยแบบนี้ได้อ่ะมันเป็นลักษณะนิสัยที่เป็นลักษณะนิสัยของเขาไปแล้วอ่ะนะคะ ที่เป็นคนแบบ สามวันดีสี่วันไข้แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึก happy นะ happy มากๆเลยอะที่เห็นว่าคุณสามารถที่จะรับเขาได้ในทุกๆด้าน เพราะคนคนนี้ถามว่าเขามีคนคุย ในอดีตไหม เขาก็มีนะ เขาก็มีคนคุย มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาตลอดเวลา แล้วแต่ละคนน่ะมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากลักษณะนิสัยของเขาแบบนี้ด้วยอะนะคะ แต่ว่ากับคุณแล้วอะมันเหมือนกับพอยิ่งได้คุยกัน พอได้ยิ่งทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆเขาก็รู้สึกว่าคุณมอบความรักให้เขา คุณไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยอะแล้วคุณคอย support คุณคอยเป็นกำลังใจ คุณคอยอยู่ข้างๆเขา มันเป็นแบบ unconditional love อะมันเป็นความรักแบบที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทน ไม่มี condition อะไรที่คุณให้เขาอะมันเลยกลายเป็นว่า ต่อให้บางทีเขาจะเป็นคนแข็งมากๆแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่พอมาอยู่กับคุณน่ะเขาจะลดความแข็ง เขาจะลดความ tough ของเขาลง แล้วเขาจะกลายมาเป็นคนที่แบบ soft ขึ้นน่ะ เพื่อคุณคนเดียว คนอื่นน่ะอาจจะแบบเจอเขาใช้คำพูดแบบแรงมากๆเลยนะ แต่กับคุณน่ะมันเหมือนกับบางทีเขาก็อยากที่จะใช้คำพูดแรงๆเวลาที่คุณทำให้เขาโกรธเหมือนกันแหละ แต่ว่าเขายั้งตัวเองไว้ตลอดเลย เขารู้สึกว่ากับคุณน่ะมันไม่ได้ ในตอนนี้นะคะ หนึ่งในความคิดของคนคุยของคุณเนี่ย มันมีในเรื่องของการอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงนะ คือเรารู้สึกว่าถ้าถามคนคนนี้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ บอกได้เลยนะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือที่หนึ่ง เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนเป็นแฟนเขาไปแล้วอะอืมในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเขา แล้วเป็นคนที่เขามองเห็นอนาคตด้วยได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอะพยายามมากๆเลยในการที่จะ keep ในการที่จะ balance นะคะ เขารู้ตัวนะว่าตัวเองอะมีข้อเสียอยู่เยอะมากๆเลย แล้วเขาก็พยายามที่จะทำตัวให้เป็นคนที่ดีขึ้น พยายามจะเป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่แบบคิดก่อนพูด คิดก่อนทำมากขึ้น เพราะว่าเขาอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมีความ healthy แล้วก็เขาอยากที่จะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเติบโตไปได้เรื่อยๆนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาอยากขอโอกาสคุณในการที่ให้เขาอ่ะพัฒนาตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมละที่จะดูแลความรู้สึกคุณแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นน่ะเขาจะขอคุณคบนะ เรารู้สึกว่าจากไพ่อ่ะคือคนคนนี้มีคุณอยู่ในอนาคต และเขาคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะมีการผูกมัด อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันดีมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ Visions นะคะ มีคนในความสัมพันธ์หนึ่งในนี้ที่ชอบการดูดวงมากๆเลย อยากที่จะรู้แล้วก็ค่อนข้างวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เรามองว่าสามารถเป็นคุณได้นะ เพราะจากไพ่แล้วอ่ะมันเหมือนกับด้วยนิสัยของคุณอ่ะ คุณดูเป็นคนกังวลง่าย คุณดูเป็นคนที่แบบคิดมาก แล้วบางทีคนคุยของคุณเนี่ยเขาทำตัวแบบเย็นชาใช่ไหม มันก็เลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงแล้ว ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรกัน มีคุณคนเดียวหรือเปล่าที่คิดมากไปเองในความสัมพันธ์ตรงนี้ คิดว่าเขามีใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยชอบดูดวง ชอบที่จะแบบอ่าน pick a card ก็ได้นะใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณแบบ อยากที่จะได้ความมั่นใจว่า อืม เราสองคนรู้สึกไปในทิศทางเดียวกัน Calling in your soulmate นะคะ กับคนคุยของคุณเนี่ย เรามองว่าเขาอะเป็นคนที่คุณเรียกร้อง เป็นคนที่คุณได้ไปขอมานะคะ คนคนนี้เนี่ยมาตามคำขอของคุณเลยนะ Flirt นะคะ อืม มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบที่เป็นเพื่อนกันธรรมดาแน่นอนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่เขาจีบคุณอยู่นะคะ อย่าคิดไปนะว่าเราอะคิดไปเองในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่จริงนะคะ ไพ่ขึ้นมา confirm แล้วนะว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะ เขาอะเหมือนกับต่อให้จะเย็นชาหรือว่าบางทีก็สามวันดีสี่วันไข้เนาะ แต่เขาอะจีบเราจริงๆนะคะ เขาใช้แบบ moment ที่ตัวของเขาอะจะพยายาม positive ได้ หรือว่าใช้ moment ที่แบบเขาคิดว่าน่าจะเป็น moment ที่ดีในการเข้าหาคุณ แต่บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ หรือว่าเราคิดมากไปเอง เขาอาจจะเป็นคนน่ารักอย่างนี้กับทุกคนอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่จริงนะคะ อันนี้ไพ่เข้ามา confirm ไพ่ใบสุดท้าย soulmate นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยนะว่าคุณกับคนคุยอะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มันเลยยิ่งทำให้มี connection อะที่มันแบบแข็งแรงมากๆ เป็น connection ที่ ยากมากๆเลยในการที่จะตัดกันและกันออกไปจากชีวิตอะพอได้มาเจอกันแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสองคนได้อยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในตอนนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความคิดมากเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีการกระทำหรือว่าคำพูดบางอย่างของคนรักที่คุณฟังแล้วหรือว่าคุณเห็นแล้ว คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ คุณเนี่ยรู้สึกอยากที่จะให้คนรักของคุณมีการคุยกับคุณ มีการ communicate มากกว่านี้ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อ่ะมันยังไม่ได้มีการ balance มากนะคะ หรือว่าบางทีคุณเองก็อดจะน้อยใจไม่ได้นะคะ ว่าเออในความสัมพันธ์น่ะมีแค่เราคนเดียวหรือเปล่าที่พยายาม balance พยายามปรับตัวนะคะ ทำไมคนรักของเราดูไม่ค่อยใส่ความพยายามเลยในบางทีอย่างเงี้ยมันทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ แต่ถามว่าคนรักของคุณเนี่ยเขา ใส่ใจเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมบอกได้เลยนะว่าเขาทุ่มเทเขาใส่ใจนะคะ แต่คนคนนี้เน้นหนักไปในเรื่องของการ plan อนาคตการทำให้เห็นเป็นแบบรูปเป็นร่างจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการใช้คำพูด ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของความโรแมนติก คนคนนี้ภาษารักของเขาอ่ะมันคือ การให้ความมั่นคง การให้ทรัพย์สิน การให้สิ่งของนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราคิดว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่คุณต้องพยายามปรับตัว คุณต้องเรียนรู้นะคะ คนรักของคุณน่ะรักคุณมากนะ สิ่งหนึ่งที่เขามองเห็นในตัวของคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาเห็น soulmate เขาเห็นเนื้อคู่ เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกๆอย่างอ่ะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเติบโต มันสามารถที่จะแบบไปต่อได้ข้างหน้าแบบที่ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินเองก็ดี หรือว่าในเรื่องของความมั่นคง เขารู้สึกว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหนอะที่จะสามารถไปต่อได้แบบ รอดอะถ้าในเรื่องของความมั่นคง หรือว่าในเรื่องของการเงินมันไม่มี โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัว ถ้าวันหนึ่งคิดอยากที่จะขยายครอบครัวมีลูกกัน หรือว่าสร้างบ้าน หรือว่า ใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นจริงเป็นจังอะความมั่นคงมันมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ มันเลยยิ่งทำให้คนคนนี้เหมือนกับ พยายามโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานหนัก พยายามโฟกัสไปในเรื่องของแบบ materials จนบางทีอ่ะเขาก็อาจจะละเลยในเรื่องของจิตใจคุณไป เอ่อเขาไม่ได้คิดว่าตัวของคุณเนี่ยจะต้องการภาษารักนะคะ หรือว่าเขาไม่ได้คิดว่าคุณต้องการความโรแมนติก สิ่งหนึ่งที่เขาได้ยินหรือว่าเขาได้รับจากคุณมาโดยตลอด มันคือคำว่าไม่เป็นไร เราเรารับได้ เราทนได้นะคะ คือภาพที่เขาจะเห็นจากคุณน่ะ มันคือภาพของคนคนหนึ่งที่พร้อมจะ support พร้อมที่จะแบบให้คำปลอบโยนนะคะ พร้อมที่จะดูแล take care เนี่ยคือสิ่งที่เขาเห็นจากตัวของคุณ คุณไม่เคยพูดกับเขาเลยอะว่าคุณต้องการให้เขาให้เวลาคุณมากกว่านี้ หรือว่าคุณต้องการให้เขาอะเหมือนกับ บอกรักคุณมากกว่านี้ คุณไม่เคยมีตรงนี้เลย หรือว่าคุณไม่เคยร้องขอเวลาจากเขา มันเลยทำให้เขาคิดว่าทุกอย่างมันโอเคอะเขาคิดว่าคุณน่าจะโอเคกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าลึกๆในใจของคุณน่ะ คุณรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกผิดหวังนะคะ เอ่อเรามองว่ามันคือสิ่งที่คุณสองคนต้องพยายาม แก้ไขโดยการที่หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ยิ่งคุณคุยกันมากเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมีความมั่นคงมากขึ้น มีความ balance มากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ experiments นะคะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะที่คุณเองอะได้เจอกับตัวเองนะคะ แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยโอเค เรารู้สึกว่าแบบทำไมคนรักทำแบบนี้ ทำไมคนรักไม่ปรึกษาเรานะคะ มันคือสิ่งที่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่โอเคอะคุณต้องมีการ communicate คุณต้องมีการแสดงออก ถ้าคุณไม่พูด ถ้าคุณไม่มีการแสดงออก อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สามารถอ่านใจคุณได้นะ เขาไม่มีทางรู้ได้นะคะว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงนะ Healing Family Issues Express Your Love นะคะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความมั่นคงนะคะ หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำมากๆเลยนะ ระหว่างคุณสองคนคือการแสดงออกถึงความรักภาษารักของเราหรือของเขาอะมันคืออะไร เราต้องเข้าใจนะจุดนี้ แล้วต้องมีการพยายามเน้นย้ำภาษารักของเราทำให้อีกฝ่ายได้รับรู้นะว่า เออ เราเรารักกันนะ เราตอนเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันดีตรงไหน คือเขามีข้อดีตรงไหน หรือว่าเขาทำอะไรดี เราทำอะไรดี มันต้องมีการแบบพูดกันทำให้เราต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งคือ comfort zone นะคะ ตรงเนี้ยนี่แหละสำคัญมากๆเลยในการที่จะโฮความสัมพันธ์ Give your relationship a chance นะคะ คุณต้องมีการให้โอกาสกันและกันอยู่เสมอ ให้จำเอาไว้อะว่าทั้งเราทั้งเขาต่างคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะ เราสามารถทำผิดพลาดได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำผิดพลาดอะเราต้องมีการ ที่ ต้องมีความซื่อสัตย์อะในการที่เราอยากที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆ เราอยากที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของเรา และตรงเนี้ยเนี่ยแหละที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถที่จะ move on ไปจากความยากลำบากหรือว่าความเสียใจไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนแรกยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนนะคะใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ